อภิปูชยามิอิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามิ วันทิตวาครูอาจริยังอหังปูเชมิทุติยัมปิวันทิตวาครูอาจริยังอหังปูเชมิตติยัมปิวันทิตวาครูอาจริยังอหังปูเชมินมัสสิตวาอิสีสิทธิโลกนาถังครูอาจริยังจงมาประสิทธิเม ทุติยัมปินมัสสิตวาอิสีสิทธิโลกนาถัง ครูอาจริยังจงมาประสิทธิเม ตติยัมปินมัสสิตวาอิสีสิทธิโลกนาถังครูอาจริยังจงมาประสิทธิเมเอหิจงมาเอหิจงมา โอมสหัสเนโตเทวินโตทิพจักขุงวิโสภายิอิกะมิติพุทธสังมิอิติอรหัง สหัสกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะสการะวันทนัง นะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆัง ขอบารมีแห่งพระรัตนตรัย ได้โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมีศีลบารมีวาสนาบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีสัจจะบารมี ฌานบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพระพุทธเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ ขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพระพุทธเจ้าณการบัดนี้ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด พุทธังวาจาประสิทธิเมธัมมังวาจาประสิทธิเม โอมนะโมพุทธายะสิทธังสัพพะเทวานังมหาราภังประสิทธิราภาภวันตุเม พุทธังบังเกิดเปิดทิพจักขุง นะเปิดบุญ โมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะ พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดดวงครอบจักรวาลให้ท่านทั้งหลายด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี